แต่แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับต้องการสื่ออะไรกับคุณในวันนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่มาสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ที่สองนะครับแล้วก็ที่สามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่งสองหรือสามดีครับติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักพอเสร็จแล้วก็เริ่มให้เลยนะครับสำหรับชุดที่หนึ่งนะครับสิ่งต้องการสื่อคุณว่าเขาถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นและปังขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องรู้จักศึกษาบริบทของเป้าหมายคุณเป็นครับแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อเป้าหมายนิ่งๆและอดทนทำงานอย่างนิ่งๆและสิ่งที่คุณปังโคตรมากพอตัวไปเลยนะคะ มาที่ชุดที่สองมั้งนะครับสิ่งสำคัญสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นและปังขึ้นนะครับอย่างแรก คุณต้องมีระเบียบต่อเป้าหมายหน่อยแล้วก็มีสิ่งก็กล้ามีแล้วก็กล้าลุยต่อเป้าหมายนิ่งๆนะครับและสิ่งที่คุณปังพอตัวอยู่เหมือนกันนะคะ มาที่ชุดที่สามนะครับสิ่งที่ต้องการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตดีขึ้นและปังขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องมีความผู้นำหน่อยครับกล้าลุยต่อเป้าหมายนิ่งๆแล้วก็มี mindset คนรวยหน่อยแล้วสิ่งที่คุณปังโคตรมากโคตรมากสุดๆไปเลยครับก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อยู่ใจกันกดแชร์กดคอมเมนต์กดลงในการโปรด กดเปย์ของขวัญให้อาจารย์ด้วยนะครับและใครยังไม่ได้กดติดตามอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับจะลาครับผมอาจารย์จีรพัชน์หมอดูมิที่ สวัสดีครับ